คุณที่รัก เราคือลอร์ดอาสตา แห่งกองกำลังพิทักษ์จักรวาล เราจำเป็นต้องมาสื่อสารผ่านช่องทางนี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ครั้งก่อนเราถูกฝ่ายมืดขัดขวางตัดสัญญาณ ฉันลอร์ดอาสตา มาสื่อสารข้อความสำคัญให้กับพวกคุณ ตลอดจนมวลหมู่มนุษย์ทั้งหมด ข้อความนี้ไม่ได้มาจากฉันเพียงเท่านั้น ข้อความนี้มาจากสหพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง และมาจากเหล่าเทวทูตทั้งหมดแห่งอาณาจักรของพระเจ้าอีกด้วย ฉันทำงานร่วมกับอาณาจักรเทวะ และฉันก็ทำงานร่วมกับสหพันธ์แห่งแสงสว่าง ฉันเป็นเสมือนนายตำรวจอวกาศ ทำหน้าที่คอยตรวจตาให้เกิดความสงบสุขบนดาวเคราะห์ต่างๆ ที่อยู่ในระบบสุริยะหลายๆระบบ และในหลายๆกาแล็กซี่ ฉันมีกองกำลังอยู่นับล้านล้านตน อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของฉัน ทีมงานของฉันจะทำการลาดตระเวนดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบและจัดการเอาฝ่ายมืดออกไปจากระบบ เป็นการช่วยยกระดับการสั่นสะเทือนคลื่นมวลรวมของดาวเคราะห์ดวงนั้นให้สูงขึ้น ฉันมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือดาวเคราะห์ทุกดวง ที่อยู่ในช่วงของการพัฒนาตนเอง ให้ไปสู่มิติที่สูงขึ้นกว่าเดิม การดึงเหล่ารูปธรรมฝ่ายมืดที่สร้างแต่พลังงานด้านลบออกไปจากดาวเคราะห์โลกนั้น เป็นไปเพื่อให้พระแม่ธรณีสามารถปรับสมดุลได้ดีขึ้น การชำระล้างพลังงานด้านลบออก จะเปิดโอกาสให้พระแม่ธรณีได้อาบตนเอง ด้วยแสงสว่างได้อย่างเต็มที่ ซึ่งมันจะไปช่วยทำให้พวกคุณและทุกคนได้เลื่อนระดับขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน ฉันออกปฏิบัติการมากมายในหลายๆภารกิจในหลายๆกาแล็กซี่ ฉันมียานอวกาศหลายล้านลำ บินลาดตระเวนอยู่ในอวกาศทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้ และในกาแล็กซี่อื่นๆ ทั่วทั้งจักรวาล รวมไปถึงพื้นที่ห่างไกลออกไปด้วยเช่นกัน ในตอนนี้ฉันกำลังออกปฏิบัติการปกป้องดาวเคราะห์โลก ทำหน้าที่รักษาความสงบสุขให้กับดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ ร่วมกันกับสหพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง ซึ่งประกอบไปด้วยพันธมิตรจากดวงดาวต่างๆ อาทิเช่น ชาวไรเลียน แอดรอมิดัน พียเดียน แคสซิโอเปียน ชาวอาร์คทูเรียน ซีเรียน รวมถึงพันธมิตรแห่งแสงสว่างทั้งหมดด้วย พวกเราทุกคนกำลังทำงานร่วมกัน เพื่อคอยดูแลให้พวกคุณได้เลื่อนระดับขึ้น โดยจะต้องเป็นไปอย่างสันติและมีความสงบสุข และทำให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งสัตย์จริงว่าความมืดทั้งหมดที่มีอยู่นี้ได้มีการถูกกวาดล้างออกไปจากดาวเคราะห์โลกจริง พวกคุณไม่รู้หรอกว่าโลกของพวกคุณนั้นได้ถูกปกครองควบคุมโดยฝ่ายมืดในระดับที่เข้มข้นมากเพียงใด เพราะพวกคุณไม่เคยเห็นพวกมัน พวกคุณจะถูกทำให้สูญเสียความทรงจำไปหมดในนาทีที่พวกคุณลงมาเกิดบนโลก พวกคุณส่วนใหญ่ก็ระลึกชาติไม่ได้ จึงไม่สามารถย้อนกลับไปดูอดีต เมื่อครั้งเนิ่นนานกระโน้น ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร พวกเรากำลังจะบอกพวกคุณว่า มีโลกใต้พิภพที่แสนมืดมิด และมีสิ่งมีชีวิตฝ่ายมืดที่สร้างพลังงานต่ำอาศัยอยู่ที่นั่นมากมาย รูปธรรมฝ่ายมืดที่สร้างคลื่นพลังงานด้านลบอยู่ที่นี่มานานมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกอนุนากี บอก สัตว์เลื้อยคลาน และอสุรกาย นี่คือที่พวกเรากำลังต่อสู้อยู่ในตอนนี้ พวกเขาคิดอยู่ตลอดเวลาและมั่นใจมากว่า โลกใบนี้เป็นของพวกเขา พวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่เหนือพวกคุณทุกคน และประสงค์ที่จะให้พวกคุณทุกคนอยู่ภายใต้เงื้อมมือ พวกเขาดูจะมั่นใจว่าโลกใบนี้เป็นของพวกเขา เพราะพวกเขาอาศัยอยู่ที่โลกใบนี้มานานก่อนใครๆ โดยที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากล ที่ระบบจักรวาลกำหนดเอาไว้ ซึ่งเป็นกฎบัญญัติที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง อันได้แก่ สนามพลังออร่า ร่างกาย และจิตวิญญาณของทุกสรรพชีวิต กำหนดไว้เพื่อควบคุมสำหรับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ได้เข้ามาเกิด และใช้ชีวิตที่ดาวเคราะห์โลก ที่นี่คือดินแดนของพระแม่ธรณี ไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกใบนี้ได้ นอกจากท่านเท่านั้น เหล่าผู้ที่มากับแสงย่อมเห็นความจริงของสิ่งที่ว่านี้ พวกเขาจึงต้องทำตามความประสงค์ของพระแม่ธรณี นั่นก็คือทำทุกอย่างให้ลูกๆของท่านนั้น ก็คือพวกคุณทั้งหลายปลอดภัย นี่คือสิ่งที่พระแม่ธรณีร้องขอ และเรียกร้องให้เกิดขึ้น บนผืนแผ่นดินของเธอ พวกเขาจึงต้องทำตามความประสงค์ของพระแม่ธรณี นั่นก็คือทำทุกอย่างให้ลูกๆของท่านนั้น ก็คือพวกคุณทั้งหลายปลอดภัย นี่คือสิ่งที่พระแม่ธรณีร้องขอและเรียกร้องให้เกิดขึ้น บนผืนแผ่นดินของเธอ ผู้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางรับการสื่อสารท่านนี้ได้เลื่อนระดับจิตของตนเอง ใกล้จะถึงมิติที่5แล้ว จึงได้รับสารจากพระแม่ธรณีโดยตรง พระแม่ธรณีท่านได้ฝากข้อความมาถึงพวกคุณ ท่านอยากให้พวกคุณรู้ว่า วันแล้ววันเล่าที่ท่านได้ย้ำแล้วย้ำอีก ต่อรูปธรรมชั้นสูง ในอาณาจักรเทวะ โดยท่านขอว่า ขออย่าให้โลกใบนี้ มีรูปธรรมฝ่ายมืด ได้อาศัยอยู่อีกต่อไป แม้แต่ตนเดียว พระแม่ธรณีท่านมีความประสงค์ที่จะให้ บรรดาแม่มด พ่อมด ภูตผีปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในร่างมนุษย์ พวกลูกผสมระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลื้อยคลาน ซาตาน ที่สิงสถิตอยู่ที่ยมโลก และรูปธรรมต่างดาวด้านลบทั้งหมด ท่านต้องการให้เอาพวกมันออกไปจากโลกให้หมดสิ้น นี่คือข้อเรียกร้องของท่าน ท่านเหน็ดเหนื่อยมามากกับการทนเห็นรูปธรรมฝ่ายมืดพวกนี้ ตั้งตนเป็นใหญ่ ก่อความเดือดร้อนไปทั่วทั้งโลกา พระแม่ธรณีต้องการให้พวกคุณทุกคนได้รับการปกป้องคุ้มครอง มีความปลอดภัย ท่านเองก็ได้ตั้งกฎระเบียบข้อบังคับที่เข้มงวดให้กับตนเองไว้มากมาย ท่านมีความหนักแน่นยืนหยัดกับสิ่งที่ท่านต้องการนี้เช่นกัน พวกเราอยู่ในกลุ่มแสงสว่างมิติชั้นที่สูงกว่า พร้อมทั้งอาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ของเหล่าเทวะ พวกเราพยายามตอบสนองให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ พวกเราเห็นใจพระแม่ธรณี กับการที่ท่านได้ผ่านอะไรมามากมาย พวกเราจึงได้ใช้เวลาที่ยาวนานมากกว่า 60 ปี กว่าจะทำให้การเลื่อนระดับขึ้นสู่สวงสวรรค์นี้เกิดขึ้นได้จริง ดังนั้นพวกเราจึงพยายามช่วยเหลือท่านอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ การสื่อสารครั้งนี้ถือเป็นการประสานงานของเราเพื่อเป็นสะพานเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี ให้กับอาณาจักรชั้นสูงของเหล่าเทวะ เชื่อมชุมชนดวงดาวต่างกาแล็กซี่ เชื่อมชุมชนของเหล่าทวยเทพ และยังเป็นสะพานให้พระแม่ธรณี ได้เชื่อมต่อกับมนุษยชาติทั้งหมด ให้ได้เข้าใจว่า เธอคือมนุษย์ผู้มีชีวิตจิตใจคนหนึ่ง เช่นเดียวกันกับพวกคุณทุกคน ช่วงหลังๆมานี้ พระแม่ธรณีท่านได้ทำงานหนักมาก ท่านมีงานต้องทำมากมาย เพื่อชำระล้างตนเอง ให้ปลอดภัยจากฝ่ายมืดที่แฝงอยู่ในผืนแผ่นดินของท่าน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถยกระดับจิตของตนได้ง่ายขึ้น ท่านส่งคลื่นพลังแห่งความเป็นสัจจะ ลงมาให้ทุกคนบนโลกอย่างต่อเนื่องอีก1 สัปดาห์ ท่านได้ส่งพลังงานแห่งแสงสีขาวออกมาให้สำหรับพวกคุณทุกคน เพื่อบอกถึงความรักที่มีต่อพวกคุณ ในแบบที่พวกคุณเป็น ท่านรักในความพยายามของทุกคนที่จะปรับปรุงตนเอง ในการชำระล้างพลังงานเชิงลบให้ออกไปให้หมด ท่านส่งพลังงานแสงสีขาวมาให้ทุกคนได้ลบความโกรธ ล้างความหวาดกลัว และความหวั่นวิตกทั้งหลายให้ออกไปจากจิตใจ ซึ่งในตอนนี้ต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเดือด นอกจากนี้พระแม่ธรณีท่านก็ได้ส่งพลังงานแห่งแสงสีขาวนี้ไปยังอาณาจักรพืช อาณาจักรสัตว์ด้วยเช่นกัน พวกคุณทั้งหมดกำลังเลื่อนระดับขึ้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกคุณจะต้องได้รับพลังงานแห่งแสงสว่างมาสนับสนุน ซึ่งในเวลานี้พระแม่ธรณีท่านก็ได้ทำอย่างเต็มที่ ในการผลักดันพวกคุณทุกคน นี่คือเบื้องหลังการทำงานที่เราอยากให้พวกคุณรู้ พวกคุณเองก็ทำได้ดี กับการช่วยยกระดับจิตตนเองให้สูงขึ้น เราอยากแจ้งให้พวกคุณทราบว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หนทางอาจขรุขระมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นเพราะความจริงหลายๆอย่างกำลังจะได้รับการเปิดเผย มีการหลอกลวงมากมายอยู่บนโลก ในช่วงเวลาแห่งการเลื่อนระดับขึ้นของพวกคุณ พวกเราอยากบอกให้พวกคุณสบายใจว่า เราจะอยู่เคียงข้างพวกคุณ พวกเราจะคอยส่งความรักและแสงสว่างอันเป็นคลื่นดีงามมาให้พวกคุณ ขอให้พวกคุณรู้ด้วยว่า มีทวยเทพจำนวนหลายล้านดวงจิต มีสมาชิกสมาพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงสว่างอีกนับล้านล้านตน ซึ่งในที่นี้พวกเราจะเรียกพวกเขารวมๆกันว่า รูปธรรมแห่งแสงสว่างในกาแล็กซี่ ต่างก็ได้มาอยู่เคียงข้างพวกคุณแล้วในเวลานี้ ในวันนี้ พวกคุณหลายคนก็มีครอบครัวต่างดาว ที่จะคอยมาอยู่ใกล้ๆพวกคุณ อาณาจักรต่างๆกำลังได้รับการเชื่อมต่อถึงกันเกือบหมด เมื่อพวกคุณได้อยู่ในมิติที่5พวกคุณก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับทุกสิ่ง ซึ่งพวกคุณจะได้รับความช่วยเหลืออีกมากมาย พวกคุณมีความรักมากมาย ที่กำลังจะมีการแสดงออก พวกคุณต้องการที่จะฝ่าคลื่นแห่งมิติที่3นี้ให้ได้ และพวกคุณจะต้องใช้ความพยายามที่จะโต้คลื่นที่ท้าทายนี้ พวกคุณจะต้องอยู่เหนือมัน และพวกคุณจะต้องรู้นะว่า พวกคุณกำลังค่อยๆไต่ระดับจากน้อยไปหามาก จนกว่าจะจบสิ้นกระบวนการทั้งหมด พวกคุณต้องรู้ว่า ไม่มีทางที่พวกคุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ทุกๆคนที่ประสงค์จะเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่5ก็จะมีเหล่าทวยเทพมารับพวกคุณ เข้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเทวดา พวกคุณจะมีเทพผู้นำทาง พวกคุณจะมีครอบครัวจากกาแล็กซี่ ในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดได้มาอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อมาให้กำลังใจพวกคุณ และในเวลานี้ พวกเขาก็กำลังส่งเสียงเชียร์พวกคุณบนอัศจรรย์ พวกเราจำเป็นต้องส่งข้อความนี้ถึงพวกคุณทุกคน เพื่อให้พวกคุณรู้ว่า พวกคุณมีความรักที่ล้นเหลือ พวกเราเองก็ได้ส่งมอบความรักลงมาให้กับพวกคุณอย่างท่วมท้น พวกเราได้ทุ่มเทให้ความช่วยเหลือมากมายมหาศาลให้กับพวกคุณ บนเส้นทางที่แสนขรุขระ มีอุปสรรคมากมายที่จะต้องฝ่าฟันเพื่อการยกระดับขึ้นไปในตอนนี้ พวกเราจะอยู่ที่นี่เคียงข้างกับพวกคุณ พวกเราทุกคนจะอยู่ข้างๆพวกคุณจนกว่าจะถึงเส้นชัยของการเลื่อนระดับขึ้น มันคือชัยชนะของพวกคุณทุกคน พวกเราเห็นอุปสรรคในเส้นทางข้างหน้าจากนี้ของพวกคุณ พวกเราเห็นความยากลำบากเมื่อพวกคุณต้องตกงาน พวกคุณจะถูกดึงเอาไว้ให้อยู่กับที่ไปไหนไม่ได้ เนื่องจากมีความขัดสนฝืดเคืองในเรื่องเงินทอง ในเวลานี้มีความเศร้า มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นมากมายบนดาวเคราะห์โลก พวกคุณหลายคนกำลังมืดแปดด้าน ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เลวร้ายได้อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่พวกคุณมีคือพวกเรา พวกเราจะเป็นแรงผลักดันอยู่ข้างหลังพวกคุณ เพื่อสนับสนุนพวกคุณ พวกเราอยู่ที่นี่กับพวกคุณเสมอ พวกเราขอส่งมอบความรักของพวกเรา ที่มาพร้อมกับแสงสว่างมากมาย มาให้กับพวกคุณ ขอให้พวกคุณรู้เถอะว่า พวกมืดกำลังไปจากโลกใบนี้ ในขณะเดียวกัน พวกคุณกำลังเลื่อนระดับขึ้น พวกคุณคือความสวยงาม ของอรุณแห่งแสงสว่าง พวกคุณมาที่นี่เพื่อที่จะมาเรียนรู้ วิธีการที่จะทำให้จิตได้ยกระดับขึ้น พวกคุณมาที่นี่เพื่อมาช่วยพระแม่ธรณี ให้สามารถสลัดเอาความมืดให้ออกไปจากร่างกายของเธอให้หมดสิ้น พวกคุณมาที่นี่เพื่อมาเปลี่ยนแปลงโลก และคนของโลกให้ได้พัฒนาตนเองให้ก้าวหน้า พวกคุณหลายคนเดินทางมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น มาจากกาแล็กซี่อื่นๆ และมาจากชนชาติชาวดาวอื่นๆ ขอได้โปรดจำใส่ใจไว้ให้ดีว่า พวกคุณมาที่นี่ด้วยความรัก พวกคุณมาที่นี่เพื่อแสวงหาคำว่ารัก มันเป็นการเดินทางเพื่อหาทางกลับสู่หัวใจของพวกคุณ มันเป็นเส้นทางเดินที่จะต้องได้พบกับความสงบสุขในตอนจบ เพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาคและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะยากลำบากมากขึ้นกว่านี้อีก มันจะยากลำบากมากไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2020 และก็อาจจะยากลำบากมากไปจนถึงปลายเดือนมกราคม หรือเดือนกุมภาพันธ์ จะมีความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย สิ่งที่คลุกคลุ่นอัดแน่นกำลังทะยานขึ้นสู่พื้นผิว ให้พวกคุณได้ประจักษ์ พวกเราอยู่ที่นี่ พวกเราอยู่กับพวกคุณ ข้อความเหล่านี้มีไว้สำหรับพวกคุณทุกคน มันมาจากพวกเราทุกคนเช่นกัน พวกเรารักพวกคุณมาก พวกเราจะเป็นแรงผลักดันอยู่หลังพวกคุณ พวกเรารู้ว่ามันน่าหวาดกลัว พวกเราจะคอยให้การสนับสนุน ให้กำลังใจพวกคุณ ด้วยความรู้สึก ด้วยส่วนที่ลึกที่สุดแห่งหัวใจของพวกเรา พวกเราพร้อมให้การใส่ใจดูแลพวกคุณทุกคน นี่คือคำมั่นสัญญาของพวกเรา พวกเราอยู่กับพวกคุณเสมอมา และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ทำให้เกิดการติดต่อ ระหว่างรูปธรรมต่างดาวกับมนุษย์โลกได้สำเร็จ พวกเราแค่อยากให้พวกคุณรู้ว่า พวกคุณกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ พวกคุณกำลังเลื่อนระดับขึ้นผ่านเส้นทางที่แสนขรุขระ พร้อมกับปัญหาและอุปสรรคที่โกลาหล สับสน วุ่นวายระหว่างการเดินทาง จงตระหนักไว้เสมอนะว่า พวกคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี และอย่างสว่างไสว พวกคุณทุกคนกำลังจะส่องแสงสว่างด้วยตนเอง และสอดคล้องกับพลังที่สูงขึ้นของพวกคุณ พวกคุณจะได้หลุดออกมาเพื่อรับรู้ความจริงว่าพวกคุณเป็นใคร และรู้ว่าตัวพวกคุณเองได้ทุ่มอย่างสุดใจให้กับภารกิจนี้ มันเป็นสิ่งที่น่ายินดี ที่พวกคุณได้อยู่ในโลก ที่มีแต่ความสันติสุขในท้ายที่สุด และรู้ว่าพวกมืดจะไม่มีวันได้อยู่ร่วมกับพวกคุณอีกต่อไป ฉันลอร์ดแอตทานี่คือการสื่อสารของฉัน พร้อมๆกับเหล่าทวยเทพในอาณาจักรชั้นสูงของเทวะ และสมาพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง พวกเรารักพวกคุณมาก พวกเรามารวมตัวกันอยู่ในมุมเดียวกันกับพวกคุณแล้ว พวกคุณได้เลื่อนระดับขึ้นแล้ว และกำลังดิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกันกับพวกเราที่อยู่เคียงข้างพวกคุณตลอดเวลา พวกเราได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้รองรับพวกคุณทุกคนแล้ว พวกเรากำลังรักษาพื้นที่ว่างเอาไว้ให้กับพวกคุณ มันเป็นพื้นที่แห่งแสงสว่างสำหรับพวกคุณทุกคนที่เลื่อนระดับขึ้นมาได้จริงๆ และพวกเรากำลังทำงานร่วมกับพระแม่ธรณี และกำลังให้การเยียวยากับผู้ที่เป็นสื่อกลางให้พวกเราในครั้งนี้ พวกเรารักพวกคุณมาก พวกเราขอมอบความรักอันศักดิ์สิทธิ์ สว่างไสว รุ่งโรจน์ พร้อมคำอวยพรแก่พวกคุณ ฉันคือลอร์ดแอตทรา